นี่ปลาช่อนปลาช่อน
โอ้โหย
โอ้ ยสมพ่อมันจึงรุดดู
โอ้
อืม
ใส่นี่ สอง
โอ้ตัวบักใหญ่เลยนี่
อ๋อทุก
ปลาไหลตัวนี้
โอ้เจ็บเลยเนาะ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยนะจ้า ไหน นี่ หากระใส่ไปเมื่อกี้หนูบ่แม่นตี โอ้กินไวกินว้าวขาดเบ็ดขาด
เอ้า พลาด
อืมต่อหน้าต่อ้ตา
โอ ต่อหน้าต่อตาเลย
ต่อหน้าต่อตาเลย ไปไปใส่ก่อนซะเลย
อืม
ใส่ต่อใส่ต่อ
ใส่ต่อเดี๋ยวก็กินใหม่
เอาเปลี่ยนลังไม่ใส่ โอ้สั่งข้อยกขาดเฉย
บาทหลังแรกก็คือเจอแบบนี้ซะเนาะบาทนี้หลังต่อไปจะเหลือไหมล่ะ
ได้ไงวะ
เรื่องมันคือเขียวๆมัน
ใส่ธรรมดาโลกประจำ เหยื่อของเราเป็นเหยื่อไส้เดือนด้วยจ้ะ
มีเซนบ่
อย่าว่าเถอะเว้ย วิธีการใส่กะ เจือเด้อ พ่อแม่พี่น้องจืดซอยหน่อยเด้อจ้ะ จักหลังเขาใส่ ยี่สิบเจ็ดหลังขาดไปแล้วหนึ่งหลัง เป็นร่อง คุด ปลาซิวลายให้หน่อยเลย นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องแม่น้องเจ้านายไปได้เข้าไปใส่เบ็ดน้ำพ่อน้องเจ้านายด้วยจ้ะเฮาถ่าพาพ่อแม่พี่น้องไปรุ่นตอนเล้าเลยเนาะจ้ะหรือตอนยามเบ็ด แม่น้องเจ้านายสินั่งถ่ายอยู่นี่ นี่ น่าอยู่บักคักเลยของเฒ่าแก่จ้ะเพิ่นเฮ็ดไว้บ้านสวน พืชผักสวนครัวเต็มหนึ่งเพิ่นปลูกไว้ เพิ่นก็ให้คนงานแหละจะปลูกให้ มีทุกอย่างเลยบรรยากาศดีดีข้างหลังนี่เป็นเขาน้อยด้วยจ้ะทัดหลังไปนี่ก็คือถนนดำ นี่ นี่จ้ะ เพื่อนก็ไม่ได้มาอยู่หรอกจ้ะแม่น้องเจนาย เฮ้ยไปตามมาแคมปิ้งขนาดเลยอยู่นี่ พาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาดูอยู่จ้ะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายมุมนี่พ่อแม่พี่น้องเบิกเดี๋ยวรอสองหนุ่มฮัน ตอนเราเบ็ดเนาะจ้ะไปเดี๋ยวเราสิมานั่งถ่ายอยู่ตรงนี้จ้า เป็นยังไง
ยังอยู่เรือเนาะ
ยังเบิ่งเหยื่อกันด้วยจ้ะ
ยังเหมือนเนี่ยยังพันยังค้ำ ค้ำเจอกัน
ค่ำเราต้องบัวบ้าแน่เลยวะเนี่ย แม่น้องเจนายบ่ลงไปเด้ออยู่เฮือนฉันสบายดีแล้ว <laughs> นี่ เฮ้ยจ้ะ พี่แม่น้องเจนายนอนถ่ายอยู่เนี่ยเมื่อกี้นี่ไปเลยเด้อห้องเด้อหลังใดกินน่ะน่ะ เคเคเดี๋ยวถ่ายอยู่นี่แหละ เดี๋ยวมือใหม่จะพาพ่อแม่พี่น้องมาปิกนิกอยู่นี่เนาะพ่อน้องเจนายเนาะ ปีใหม่ดีบ่ปีใหม่ไฟก็มีได้นี่นี่ นี่ นี่ที่แม่น้องเจนายนั่งสานแป๊ดอยู่นี่จ้ะนี่ นี่เลิศเลิศเลิศเลย นี่แหละปีใหม่เจอกันเดี๋ยวขอเท่าแก่เข้ามานั่งปิกนิกกันจะอยู่ตรงนี้ มา เพื่อนน้องเจ้านายห้องแล้วหากับฟ้าวเล่นมาเลย
มันคือดิ้นแท้เมื่อกี้นี้ อืมปลาอยู่โอ้มุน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 
โอ้โห อืม โยโยโย
ตัวแรกอีกตัว
เกือบไม่ได้แอบ
ตัวแรกตัวแรก
อืม
ปลากระเจินอ้วนตุ๊บเลย
เอาเลยเพื่อนเอาใส่เลย แล้วก็ตามเหยื่อไว้เลยเบ็ดขาดอีกแล้ว
ข้าอีกแล้วเบียด หลังที่สองเลยปลานี่กินอ่ะ
แขวคมขนาดเบอร์นี้
แถวคม
เอามือแหย่เบิ่งดู
โอ้ยหายเฮ็ด
<laughs> ไปจน
โอ้ย
มันเหมือนปลาช่อนแต่มันไม่เป็นปลาช่อนด้วยแต่ปลาตัวนี้
คล้ายๆฟันมันเหมือนปลาชะโด หลังนี้ดิหลังนี้เห็นปีนี้อยู่ที่
สิกินแต่ปากท่อหนูบอกปลาอยู่น้ำปากท่อบอกว่าน้องจะไหน
ปลาเที่ยวเข้าเที่ยวออกดิ
ดีดีดี
ดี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 เบื้องซ้ายเบื้องซ้ายเบื้องซ้าย คือดิ้นบ่แหงปลาอย่างวะ
เอาขึ้นมาดูก็ได้
โอ้ ปักเน่นแท้ มันปลาขิง
อ๋อปลาเข็งปลาหมอปลาหมอ
ติดตั้งแต่ตอนนี้นี่
ปลาหมอปลาหมอ
เงานี่ น่ะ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 
นี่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 เมาน่ะเมาน่ะ
โอ้ยนึกว่ามันเงา
อืม สองตัวแล้วจ้ะ สองตัวแล้วสองตัวแล้ว หาอยู่หากินไปนี่แล้วจ้ะ
บักใหญ่ปลาขิงก็ได้ ขี่เดียมันยังไม่ได้กินเลย
แค่ตัวแล้ว สองตัวเลย
สอง
เดี๋ยวไป
จริงสามตัวนั้นตัวแรกก็รุดขาด
อ๋อตัวแรกรุด
ตัวสองตัวสองก็ขาดอีกใครจะมาขาดข้างบน
อืม เกือบไปแล้วตัวเมื่อกี้นี่ก็ได้
เมน
ไปเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆบ่
เมน
ถ้ามีเดี๋ยวสิถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งด้วยจ้ะ ไปสองแต้มแล้ว บ่เห็นบ่เห็นน้องชนะยกขึ้นมาเบิ่งดูมันมีลาย
มันพันเนี่ย
พันเลย ยกขึ้นมาดีๆ เบ็ดด้ามแดงนี่สำคัญเด้ นี่ แล้วภาษากลางก็จะห้องปลาอย่างนี้
ปลาอย่างไรวะ
เขาเรียกปลาจน
ช่อนใส่ภาคใต้
ช่อนใจอ๋อ เนื้อเยอะมาก แต่บ่ค่อยมีไผนิยมนะเพื่อนเนาะ
อืม
แต่ไม่ต้องใจว่า
หายากนะแต่ว่าปลานี่
เนื้อเยอะมาก
อ้วนตึ๊บเลย
โอ้ ไป อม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 นะ ว้ายนี่ปลาดุกนะ ตัวมันใหญ่
อ้วนขนาด
อ้วนขนาดเลยเนาะปลาดุก
อืมบึ่งนี่ตอนน้ำขึ้นบึ่งบึ่งห้อยปลาไป ห้อยปลาบึ่ง ลงขึ้นไปผม กลืนครับผม
หักอาวุธมันเลย
อืมเลย หักเงี้ยงก่อน เอาถุงมือไหม ได้ปลาช่อนปลาอีจุนปลาดุกปลาไหลดิ
ปลาไหลยังไม่เจอรุด
ยังไม่ได้ หักย่างก่อนเลยจ้ะ เหลืองอุ้ยหุยเลยไปแต่แซ่บบักคักเลย
มักไง
อ๋อเอาใส่เพิ่มกันนะ
เตรียมตีเลยแล้ววะ สองสามสี่
เต็มที่สี่ที่ห้า
ห้า
ห้าตัวแล้วปลาดุกได้ทุกปลาแล้วจ้ะตอนนี้ หมอกหอยคือบ่ค่อยขึ้น
ยัง ยัง
เอ๊ะนึกว่าปลากัดมันปลากัดไปให้น้องเจ้านายจ้ะตัวนั้น นี่ตัวบังไง ดีดีเด้อ
หนึ่งพัน
มันพัน ป๊าดขนาดอยู่ในน้ำ เฮ้ย นี่ปลาข้อ
โอ้โห
นี่ได้อีกตัวนึงเลยจ้ะ ถอดได้ไหม ถอดออกจากเบ็ดเลย เออคือเงียบเนาะบ่โดดจมเจมเลย
อืม คิดดีกว่า
กืนเบ็ดเนี่ยอ๋อติดมุม ถ้าเอามาซ่ารุดได้กับจักรุดเนี่ย
เล็บ
เอามาถุงหน่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยู่นี่อยู่นี่
นี่ปลาช่อนปลาช่อน
โอ้โหย
โอ้ ยสมพ่อมันจึงรุดดูโอ้โห
อ๋อ
สมพ่อ
เอาไปพุ่นเอาไปพูนพุ่นจังหน่อยมันสะบัดเสื้อขาดจังหน่อย
โอ้โหสมพ่อจังว่ารุดดุรุดได้โบ
อ๋อตัวนี้
เอาเข้ามา
ลุกดีหลาย
อือหือ
ถ้าปล่อยนานยุติก็ดีเนาะ
ดีแล้วเขาย่างมาไวนี่ มาปด คุ้มเลยตัวนี้ มือนี่คุ้มเลย
เอ้ยเข่าข่างป่าถ้าเข่า
โอ้โหลุงยอดบึ้งมากเบ็ดก็น้อยนิดเดียว
ถ้าเข่าถ้ากลืนนี่ขาดได้นี่เบ็ดนี่
บึ้งบักเม็ด
เรื่องไหม
เบ็ดกับปลาผสมกันเลย
ติดขังหิมป่า
อืม
เออมุมมีรุดแต่ว่า
มีตัวพวกนี้
เกือบ
ป่านนี้แข่งขันคนตัวนี้
ตั้งแต่เว้นเลยเนาะ
อืม
ตั้งแต่เวียนสามสี่เดือนรุด อ๋อ
อืม
ใส่นี่ ศอกหนึ่งพอดี ศอกเฮาความยาว
อืม นี่ใส่อย่าอ้างหลุยไปน้ำไปได้จังหน่อยค่ะคุบน้ำประทันได้โอ้ ถึกปูนะปาดปากนะเพื่อน
โอ้
อยู่บ้านน็อกดาวน์เฮาพอดีเลย
มันนักดาวครับ เสียดายเอาไปได้เปิดไฟมันเบื่อทุหลอดเนาะ
แม่น
อันนี้สวิตช์เปิดมีอยู่นี่ดิ
โอเคโอเคไปไปเล่าอีก
ปลั๊กไฟข้างล่างก็มี
มา โคตรชิวอะ
ข้าวสวน
มะพร้าวสวน
กินได้ทุกอย่างดีหมักต้องหมักทุเรียนมันเบิดงามแล้วนี่ท่านหมักต้องหมักทุเรียนเต็มนี่นี่
มาแม่น้องเจ้านายสิกินก็ได้ใช่ไหม
เอออะโวคาโดก็มี
อะโวคาโดก็มีแต่ตอ เร็วเร็วเร็ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โน่ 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 อย่าใจเย็นตรงไหน ตรงนี้ได ตอนแรกฮะ
ของ
ของครับ
อ่ะคือปตีงแล้ว
อย่าว่าเด้อ
พี่ แม่นบ่พี่
หืม เอา แม่นติวุฒ ไปจนตัวหันบ่
เออไปอีกจนทัน
เอา เซ็ตมัดซ้ำ <laughs> ลุงญาติ ไปจนตัวหัน ลอยขึ้นมาแล้วไปจนตัวแรกหันที่มันรูดหัน ฮะ มันตุยเย่อยู่ข้างฟัง มันตาย
โอ้ยเด้
อุ้ย พลาดอีกแล้ว
อือ
ปลาคอ
รุด
ตัวใหญ่ปะ
ตัวใหญ่อยู่
ขาดแล้วปลาคอได้อีจนตัวแรก
มันสำแขน
อ๋อ
รุดแหม โอ้มันพาไปพันไอ้ตัวนี้อยู่นี่
อืม
เอาเอาอีจนตัวนี้ใส่ถังเอาก่อน
เอาตัวตัวที่มันรุดเหรอ
เสียได้อีกอะ
ตัวรุดอะไร
เออตัวที่มันเบ็ดขาด
เบ็ดขาดดิ
อืม
ไป
ปลาไหลปลาไหล
อย่าให้รุดเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าให้รุดเด้อ โอ้ตัวบักใหญ่เลยนี่
อ๋อทุ
ปลาไหลตัวนี้
ตอนดึกปลาไหลทำงานแล้ว บ่มีชิดเอาออกอีกแล้ว
อืมกลืนเลย
เฮ้ยกินปากบ่เอ้ยกินติดอาหารบ่ กลืนเลือดเลยบ่
น่าจะกลืน
เอา เฮาปักไว้นี่บ่ซะ กลืนแล้วเอา เอาเบ็ดออกบ่ได้เดี๋ยวค่อยไปเอาออกอยู่ห้องก็ได้ นี่ปลาไหลจะเต็มนี่ ไป
ตัดสายมัน
ใหญ่ที่หัวบน เราเป็น
อย่าได้ สากบ่มีเก็ด
จะจับ จับหัวแล้วคือว่าไงว่าจับตัวมันคือเป็น
มีเก็ดบ่ ใช่
ตายห่าเลยครับ
ใช่
โอ้ตัวสวยนะ
อือกำลังสวยเลยอุ้ยมีแต่ปลาไหลว่ะดึกๆมา
อย่างเอว
อืม
บ้านนี้ประชัน
ออกอีกแน่นี่หรือต้องเอาไปปลดเงิน
อย่างคนละตัวก็บิดตัวเนี้ยเนี่ยตัวมันบิดรอบก่อนเนี่ย
รอบเมื่อกี้นี่เพิ่นกับพันจ้ะ
ตัวนี้ เป็นแต่ตัวใหญ่
อืม ไปปลาไหลสองตัวแล้วจ้ะรอบนี้
โอเคอยู่โอเคอยู่
ออกได้อยู่บ่ตัวนี้ใส่ไว้อีกไหมเนี่ย
อืม
ปลดก่อนจ้ะ
หลังพุ่นจี
นี่ลังพี่
หลังเข้าเบื้องหลังนี่
นี่เอามาเก็บหอยแต่ว่าตรงนี้อ่ะ ไอ้นี่เชือกติงดิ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  เดี๋ยวดิ อันนั้นกระติง
ฮะ
อุ้ยเอาเลยเอาเลยเอาตัวไหนก่อนก็เอาเลย อันนี้กระติงนี่นี่นั่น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 
ใส่
โอ้ยเสือกไปไกลขนาดพุ่นพุ่น
ปูปลาดุก
ปลาดุกอีกแล้ว ลุงยอดปลายัง ปลาดุกปลาดุก เหลืองหุยหุยอยู่ผู้ โอ้ยตัวบักใหญ่เลย
พันใส่อีกบัดนี้
โอ้ เดี๋ยวนี่กันได้ใส่ปลาดุก
งับออกก่อน
ดูนะเหลืองอุ้ย
โอ้ยพันหญ้าวะ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หุ่นหนอหุ่นหนอหุ่นหนอ หุ่นหนอ
นี่บาดสายขาดแล้วเนาะ
ขึ้นมา
เสร็จแล้ว
นั่นดิหนึ่งสองสามอุ้ยติดรถแล้ว
โอ้ยหน่อยเดียว หน่อยเดียวนี่
อุ้ยเกือบ ติดขี่ซกอย่างเดียว
ฮะ จะพูดก่อนว่า
ไป
อยู่ในคุกโล
ตามลุงยอดไป
ไป
เอาเอาบรรลุว่าอยู่ตรงนี้มีเพราะมันอะไรย่างไปตรงจุด ไหนตัวนี้
เนี่ยจะมีข่าวด้วย
ใส่ตัวนี้ ผู้เชือกอุ้ยของอาหารวุ้ยเลย
ฮะ
ของของปลาดุกคือการคิดว่านี่ ผู้ของอยู่ผู้
คงอ่ะปลาดุกคือกันบ่
ปลาดุกค่ะดิหนวดหางไว้สั้นไม่ได้เอาผ้ามาวะ เอาดึงเอามา โอ้ มัน นี่ มาแล้ว ดึงมา ดึงมาผู้นึงปล่อยเสือกผู้นึงอะฮั่นนะ หาดิฮะ
พันอยู่ใส่อาจารย์ อ่ะ
ไป
ยังพันอีกอยู่
ไปไปปลดน้ำกันอยู่บนจะไปนี่
พันเสียบ่
ขึ้นมาปลอดภัยละ เอาไปเบิ้ลเลย
ไปหมดนี้เลย
ไม่หมดเลย
ไปเลิศเลิศ ปลดคนละตัว อ้วนขนาดเนาะ งามขนาดปลาดุกอยู่นี่ ปลาดุกตัวที่เท่าไหร่ อยู่ตรงมุมนี่บ่
สองสาม
เขาได้แต่มุมนี้ได้เนาะ
เนี่ย ตัวใหญ่กำลังฮะต่อต่อกันมาเลยได้มา
แม่น
เรียบร้อยหักเงี้ยงเรียบร้อย
โอ้ยเอาในลุงยอดนะคุณ
ไงครับ
พึ่งถุง
ปะเลย
ปล่อยปล่อยก่อนตัวนี้
ปะเลยเออ
<laughs>
มันจับกันไปได้เด้ปลานี่ <laughs> มันเสียว
โอ้ได้เครื่องถุงแล้ว
มันเสียวมันเสียว <laughs> เสียดายตัวท่านลุดเนาะพอโหไป
ปลาคอตัวเดียวเขาก็เครื่องเลยได้เนาะ
ลุดก็ลุดมองก็ตัวหมกคันนั่นนี่เดี๋ยวนี้
ได้ตัวหนึ่งแทน
ยืนอยู่บนตัวนี้
อื่นนะ คันอื่นกะ
บ่
ไม่เกิน
อ๋ออันนี้มา โอ้ยกินมินมินนี่เนาะ
จับผิดสายเนี่ย
นี่จ้ะ
มีแต่ตัวงามๆ
ไปเดี๋ยวไปรุ่นอีกจ้า
จับไปอยู่
ลบแล้ว เอาขึ้นมาเลย
ไปถ่ายแล้วจัน โอ้ มันจะใส่อีก ทำตัวไหนอีกบ้าเนี่ย
โอ้โหโหไปแล้วโห
อย่าบิดอย่าบิด ไปกับตัวหัว ไปทางหัวก่อน
โอ้ย เฮ้ย
ลุกกันเนาะ
เบ็ดมา ดึงมาแล้วกันเลยเออตามต้นไม้ นี่ ได้คันเบ็ดเอาลุดหรือยังลุดเบ็ดหรือยัง โอ้
โอ้ย
คุณน่ะบึ่งเอามาพัน กืนนะฮะ
บ่
มินมินบ่
มีมี
โอ้โห ถ้าเอามาซ่ากว่านี้เด้สั
เปิดตรงนี้
เปิดตรงนี้ดึงลุ่นเยอะ
ปักเข้าข้างล่างใช่ไหม ข้างล่างปัก
อ๋อ แล้วพอน้องเจ้านายถอดกันด้วยจ้า หลังจากที่บทันนานเห็นตัวเลยเด้
โอ้โห
พันขนาด
วุดดึงขึ้นไหน
ขึ้นดิ
ให้เด็กขึ้นมาเลยโอ้โตอยู่ตรงนี้หัวอยู่ตรง
ตัวนี้เห็นอ๋อตัวนี้
หัวอยู่พุ่น พุ่นเหรอโอ้ย
ตัวนี้
เห็นแต่หัว
มาเพิ่งเงาเลย ผ้าทับนะ
ใช่ค่ะ พุ่นเหรอ มือกันดิ
สายเพชร
หืม
ขาดบ่
ขาดแล้ว
ขาดเลย
ขาดบ่
ขาดแล้ว ขาดทั้งหญ้าขาดทั้งสายเลย
เออเอาตัวนี้
อืม นี่
เริ่มเลย
เขามาถึง เขาบ่ต้องถ่ายห้าชั่วโมง สามสิบนาทีก็พออ่ะกดของบ่แม่นอันนี้
พูดไปได้เลยเบิ่งแล้วรุ่นนี้
อืม
เบิ่งจากการกินแล้ว
ตู้
เดี๋ยวมันออก
ปลาไหลอีกแล้วจ้าดอกนี่
จัดนะนะจัดนะ
นี่จ้ะตัวเมื่อกี้นี่ของหญ้าขึ้นมาเต็มหมด เอาไปน้องเจ้านาย
ตัวที่เท่าไหร่แล้วบ่
ตัวใหญ่กว่าหมูได้นี่
ใหญ่กว่าหมูตัวนี้
ตัวที่สามที่สี่ลุงยอดตัวที่สี่หรือตัวที่ห้าวะพี่
ตัวที่ห้ามั้ง
ห้า
ตัวที่ห้าไหมแน่
ห้าแล้ว
เก็บเต็มเก็บเต็มดึกดึกอีหลีเนาะ
นี่
โอ้ย
ผลงานเขาสิเทลงในแต่ละบาทเขาเบิ่ง
โอ้ย โอ้ รวมรวม
เดี๋ยวก็เทใส่คุนี่
เดี๋ยวค่อยที ไป ไปเล่าต่อจ้ะ ดึง ดึงไม้ขึ้นเลย
ชิดชิดชิด
เบ็ดซิดเนาะ ปลาดุกแน่เลย
ใส่คือเบาแท้
เอา ไม่ได้
โอ้นี่ดิ
อุ้ย โบแมนปลาดุกปลาคอน้อย
ปะเคาะ
อืม โคตรง่ายอยู่บ่ปลาคอนี่
ง่ายนี่ดิ
อืมสำดำผ้าเลย
เวทเอาเงี้ยมาใส่เลยจ้ะ นี่
หนึ่งตัวหนึ่งแต้ม
แต้มเก็บสะสมไปเรื่อยๆ
ไป
ฮ่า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 
เอาเอาเอา เอา
ไม่อยากเข้าถุงติ อืมไปอยู่น้ำหมูนะ
อืม มาบุกผลงานของเรากันจ้า พอแล้วเนาะโว้
อยู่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 
โอ้ย
โอ้โหมันจะเป็นลุงซักที่เก่าบน คาบด่างให้พ่อ
อื ม ไปลุงยอดเอาปลาคอใหญ่บ่
ได้หมด
กันที่เอาเอียนเด้อกันที่เอาเอียนไปปันน้องกันอีกนะ
ได้หมด
เอี่ยนหาตู้ผม หาหกเตาบ่
เอาใส่ไปปลาคอ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งดูบัดนี้ เดี๋ยวแบ่งกันก่อนจะบัดนี้ ปลาดุกมีกี่ตัวนั่นแหละแบ่งกันหมดเลยบัดนี้ อืมงามๆทั้งนั้นเลยปลาดุก
อย่า อย่าติ้งอย่าติ้ง
ตัวใหญ่ๆเท่ากันอือหือปากกระซูนไปได้เลยจิโน่ฟาด
คนละสองตัวพอดีบนนี้ปลาดุกนี่
อืม ไส้เดี๋ยวพอดีงามคือกันเลยวะ
ใส่พอดีงามคือกัน
โอ้ยปลานี่ลายมันเป็นจังซี่เนาะ
หืม
ลายมันเป็นจังซี่
ใบจนมันอันนั้นนี้มันแข็งเลย
อืม อ่ะบ่
อืมมันแข็งมันเปลี่ยนสีเลยเปลี่ยนสีแล้วจ้านี่ดิปลาขนาดปลาข้อมันเปลี่ยนสี
อืม เดี๋ยวกันก่อนจ้ะ
มันตุยี่แล้ว
ตัวเย่บริเฮแล้วจ้ะ
ใช่
นี่จ้ะปลาไหลเขาได้สี่ตัวหนึ่งติสรุป
จักบริ
ให้พี่น้องนับหน่อยเด้อไปฮอดท้ายคลิปเราบอกนะว่าได้จักตัว
ซ้ำกันกับปลาดุกเลยติ
เขาคือว่าเขาคือว่าได้หาหกตัวเนาะบัดแล้วได้สี่ตัวนึงจ้ะเดี๋ยวให้ลุงยอดเอาปลาช่อนน้องเจ้านายเสียเอาปลาไหล
ปลาดุกปลาปลาดุกสิ
ได้คนละจักโลยกคน ประมาณรวมกันนะจักโลนั่นนะ
อ่าได้คนละสองโล
สองโล
สองโล
สี่โลจะเขาได้มือนี่ประมาณเนาะ
อืม
นี่จ้ะไปลาพ่อแม่พี่น้องจ้ะบัดนี้ดึกดื่นแล้วนะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยด้วยจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เสียงกระเฮี้ยแล้วนะ ไปกลับบ้านจ้า